เดี๋ยวก่อนขอกินขนมก่อนเดี๋ยวค่อยเริ่มคลิปเตียน ยังกินไม่เสร็จขอลาก่อนกูว่าได้กินได้เสร็จเถอะจริงไม่งั้นไม่ได้เริ่มคลิปสักทีเนี่ยมัวแต่พูดไปเรื่อยเนี่ยผมเนี่ยคือสำหรับคนที่สงสัยว่าผมกินขนมอะไรนะผมกินฟิงเกิลนะผมนั่นแหละและทีนี้แม่งก็แตกเป็นชิ้นแล้วกูก็ต้องล้วงเข้าไปหยิบเนี่ยกูจะหยิบยังไงวะเนี่ยฮะ เนี่ยเป็นไงธรรมชาติพอไม่ทำคลิปแต่ละคลิปกูธรรมชาติสุดแล้วนะคือแบบกูนั่งอัดคลิปปุ๊บแบบกินขนมแม่งในคลิปนี่แหละนะแบบชิลจัดนะไม่ต้องทำอะไรกันแล้ววันนี้ กินขนมแม่งคลิปแม่นะฮะ ขอกินก่อนเดี๋ยวเริ่มคลิปเตือนนะฮะรอกันกูเชื่อเลยสภาพตอนคนดูตอนนี้คือแบบนี่กูต้องดูเหี้ยอะไรวะเนี่ยทำไมต้องทำอะไรแบบนี้ น่าขอกินขนมก่อนจะหมดแล้วเนี่ย หมดแล้วทุกคนหมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวล้างมือก่อนเดี๋ยวมาโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคขอกินน้ำก่อนแป๊บนึงโอเคกินน้ำก่อนนะอีชิตันนะครับผมโอเคสดชื่นนะครับผมโอเคมาเริ่มคลิปได้แล้วนะครับผมคือไม่ต้องงงนะว่าผมทำอะไรคืออยากมันเหมือนมาถ่ายชีวิตจะมาให้ดูว่ามันกูทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยก่อนคลิปบางทีก็นั่งกินข้าวนั่งเล่นอะไรไปเรื่อยเปื่อยนั่นแหละนะก็เหมือนถ่ายชีวิตจะมาให้ดูคือท่านผู้ชมแค่ไม่ได้เห็นเฉยๆแต่ว่าคือก็ฟังเสียงของเราก็ผมนั่งกินขนมมากินทำอะไรอยู่นั่นแหละ อ่ะอันนี้นะครับผมมาเริ่มคลิปได้แล้วนะฮะถ่ายมา6นาทีแล้วนะฮะยังไม่ทันได้ คือในคลิปมันน่าจะประมาณ 2-3 นาทีแหละแต่ว่าคือแบบคือมันเปิดคลิปมาได้จะเกิน3นาทีแล้วยังไม่ทันได้เริ่มคลิปเลยนะฮะมัวทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะฮะก็ ผมชอบทำอะไรแบบนี้นะมันดูเหมือนไลฟ์สไตล์ชีวิตดีนะนั่นแหละถ้ามีกล้องอยู่ถ่ายแล้วนะฮะ มันถ่ายผ่านมือถือได้แต่ว่าคือกล้องไม่ค่อยชัดก็ช่างมันนะครับผมมาเริ่มคลิปจริงๆนะครับผมสวัสดีครับทุกคนผม INK นะครับในวันนี้ผมจะไปเล่นเกม Geometry Dash ในคลิปที่72นะครับผม กว่าจะได้เริ่มคลิปนี้นะฮะวุ่นวายจัดเลยนะครับผมนั่งกินขนมไปทั่วนะฮะคือในคลิปที่10กับคลิปที่11อะถ้าใครได้ดูนะคือผมไม่ใช่คลิปที่10ดิในคลิปที่70กับคลิปที่71อะนั่นแหละถ้าใครได้ดูผมก็จะนั่งกินขนมไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยนั่นแหละแต่ว่าผมรู้สึกว่าเล่นลำบากผมก็เลยกินขนมให้หมดก่อนจริงๆจะกินขนมให้หมดก่อนแล้วค่อยมาอัดคลิปทีเดียวมันก็ได้แต่ว่าคือถ้ามาแบบเปิดคลิปแบบเปิดคลิปมาปุ๊บเล่นเลยเงี้ยมันก็อาจจะเหมือนเดิมทุกคลิปอาจจะน่าเบื่อผมก็เลยหาอะไรทำแบบ พามาดูอยากหยิบขนมมากินฟังเสียงเอาอย่างเงี้ยก็ทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยนั่นแหละก็ทำเล่นๆนะผมก็เอาสนุกเฉยๆนะถึงบางคนไม่ขำก็ก็ขอโทษด้วยนะผมโอเค คือช่วงนี้ติดดีดนะผมพอดีว่าไม่รู้ไปตื่นมาจากไหนนี่คือโคตรดีดเลยตอนนี้นะพร้อมนั่งเล่นมากเลยนะฮะกินขนมเสร็จแล้วปุ๊บมีแรงนะฮะแล้วหลังจากนั้นกูก็จะง่วงนะเพราะตอนนี้มันตี 4แล้วนะฮะ คือคลิปที่10อัดตอนตี 3:30ใช่ไหมตอนนี้ตี 4แล้วคลิปที่12เนี่ยคือแบบ คลิปที่12ที่ว่านี่คือหมายถึงหนักที่12นะแต่ว่าคลิปจริงๆอ่ะคือคลิปที่72นะฮะนั่นแหละ อะไรไม่รู้ตอนนี้กูดีดมากนะพอมาคลิปแล้วนะฮะกินขนมเสร็จปุ๊บมีแรงนะฮะพออัดคลิปที่2เสร็จปุ๊บกูง่วงแน่นอนนะฮะ ก็มันจะมีพลังงานช่วงหนึ่งใช่ไหมล่ะแล้วหลังจากนั้นมันก็จะ drop ไปเลยนะฮะผมกินไอเนี่ยขนม finger เนี่ยรสเนี่ย cheesy cheese เนี่ยนะฮะนั่นแหละก็กินหมดกระปุกแม่งเลยนะพวกหิวนะฮะแล้วทำไมมันมีอะไรเนี่ยมันเหมือนมันมีเขาด้วยเว้ยมันคือเขาแล้วมันคือหรือมันคืออะไรเนี่ย หรือมันคือวงกลมหรือมันคืออะไรหรือมันคือที่ขูดชีสหรือมันคืออะไรวะมันเป็นแผ่นเนี่ย ช่างมันเถอะนะผมดูกระปุกขนมอยู่นะฮะโอเค โอ้ยทำไมคลิปนี้มันดูมีแต่อะไรไร้สาระเนี่ยว่ามันเริ่มคลิปได้แล้วนะครับผมมาทอย full version นะครับผมไปเริ่มเลยครับผมเริ่มในสักทีนะมัวแต่พูดมากนะครับผม ตอนนี้เป็นด่านเพิ่มเติมนะครับผมและรู้สึกว่าเยอะด้วยนะกว่าจะถึงเพจจุดเดิมอ่ะเยอะด้วยนะ เอ้า แล้ว กูว่าด่านไม่ครบใช่ปะจะให้ดูเนี่ย เชื่อปะว่าด่านมันไม่ครบเดี๋ยวผมว่า นั่นมึงหลอกกูอีก ไอ้เวน เอ้า ผมว่าด่านมันดูยังไงยังไงอยู่อ่ะ ผมอยากได้ด่านแบบช่อง Partition Soy อ่ะไม่รู้จะหาด่านนั้นเจอได้ยังไงนะฮะ ด่านมันวนที่เดิมเนี่ยมันเหมือนด่านเดิมเลยอ่ะเนี่ยมันวนที่เดิมเลยเนี่ยเดี๋ยวผมว่าด่านนี้ผมเปลี่ยนด่านดีกว่านะ คลิปนี้ทำไมมันดูมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะจริงๆมันต้องมีต่ออ้าว ด่านนี้มันไม่ครบนะฮะเดี๋ยวขอไปหาด่านใหม่ก่อนนะด่านนี้ไม่ครบนะครับผมโอเคขอออกนะอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอานี่อันนี้อ่ะ delete เอาออกไปจาก list เลยนะครับผมเพราะว่าด่านมันไม่ครบนะครับผมโอเค ขอไปหาด่านอื่นก่อนนะฮะ เอ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วทุกคนนี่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 ผมจำช็อตนี้ได้เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ด่านมันจะมีต่อตรงนี้นี่ไงแล้วก็ มันจะเด้งลงมาข้างล่างนี่ไงด่านเหมือนที่ Partition Soy เล่นเลยเอ้ยนี่ไงผมหาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วแล้วตอนจบมันก็จะเป็นแบบนี่อย่างนี้ไงโอเคครับผมแล้วโอ้โหพระเจ้า4 นาทีครึ่ง ถ้าคุณเล่นนานถึงไหนเนี่ย ได้มาเจอด่านแล้วเอาเวด่านไหนวะด่านหน้าด่านนี้ด่านนี้โอเคเนี่ยคือปกติเรา search เนี่ยด่านไหนนี่เหรียญด่านแรกก็ด่านนั้นเลยตอนแรกผมเลือกด่านนี้แต่ว่าจริงแล้วมันต้องเป็นด่านนี้นะครับผมนี่ด่านนี้นะฮะโอเคถ้างั้นก็ต้องเป็นด่านนี้เนาะเดี๋ยวเรา add to list เลยนะครับผมโอเค add to list นั่นแหละ15 นาทียังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยคลิปนี้ เดี๋ยวขอลอง search Counter Funk ก่อนนะว่าจะ search ยังไงให้มันเจอ Counter Funk นะฮะโอเคครับผม ผมเล่นด่านนี้ไปใช่ไหมเอาเป็นด่านไหนดีวะ ด่านไหนดีด่านไหนดีด่านนี้ไหม ขอไปเช็คก่อนนะว่าด่านมันเป็นไง นี่ปะวะ ใช่ไหม นี่ไง นี่แหละคือด่านที่ผมตามหานะผมอยากจะเล่นด่านแบบนี้อยู่นะเพราะว่าคือมันด่านมัน เนี่ยแหละคือผมต้องการด่านเนี่ยผมกะจะเล่นด่านนี้แหละแต่ว่าผมหาไม่เจอนะครับเพิ่งมาหาเจอนะครับผมจริงๆมันก็หาไม่ยากดีกว่าแต่ผม stupid เองนะโอเคอ่ะโอเคผมขอเล่นในคลิปนี้ด้วยก็แล้วกัน คลิปนี้เล่นแม่ง2ด่านเลยนะโอเคแต่ว่าอันนี้ผมขอเล่นแค่ Black Sheep พอนะผมไม่เล่นปกตินะเพราะว่าคือผมขี้เกียจนะก็เล่นไปเรื่อยก็แล้วกันนะครับผมโอเคซึ่งนี่แหละคือผมไปเห็นใน Partition Soy ไงคือ ผมไม่รู้อ่านว่าอะไรแต่ผมจะขออ่านว่า Partition Soy ก็แล้วกันนะไม่รู้จักว่าอะไรนะครับผมนั่นแหละก็เป็นช่องที่หน้าปกจะเป็นตัว สีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะนั่นแหละ ซึ่งด่าน Counter Funk Full Version น่ะแล้วก็ด่านไอเนี่ย Theory of Everything อ่ะนั่นแหละสองด่านเนี้ยเขาเล่น2ด่านอันเนี้ยแหละที่ผมเล่นกำลังเล่นอยู่เนี่ยน่ะด่าน Counter Funk เขาเล่นด่านนี้แหละซึ่งตอนแรกผมกำลังจะหาด่านนี้แต่คือผมหาไม่เจอนะนั่นแหละผมก็เลยไปเอาอีกด่านนึงแทนแต่ด่านนั้นมันก็โอเคเพราะด่านนั้นคนดาวน์โหลดมันก็เยอะแล้วผมก็เห็นคนอื่นเล่นด่านนั้นมันเยอะดังนั้นก็ไม่ได้แปลกอะไรนะฮะผมเล่นเอาด่านที่ว่าคนดาวน์โหลดคนเล่นเยอะๆไง แบบถ้า search ด่านไหนพวกด่านไหนขึ้นมาด่านแรกก็แม่งด่านนั่นแหละนะครับผมง่ายสุดแล้วนะฮะคนจะได้ไปตามหากันได้ง่ายนะฮะนั่นแหละแต่ว่าถ้าจะเอาแบบด่านที่ Partition Soy เขาเล่นก็คือด่านแบบนี้นั่นแหละนะครับผมซึ่งมันก็มีความ create ดีเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวมันจะมาเล่นให้ดูก็แล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับผม เอ๊ะผมเปิดเสียงเพลงปะเนี่ยเปิดไว้ใช่ไหมโอเค ในคลิปเสียงมันจะดังไปไหมไม่น่าจะดังเกินไปนะคิดว่าโอเค ก็ โอ้ย แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นนี่นี่แหละเห็นไหมคือแบบมันจะเป็นเหมือนที่ผมเห็นในคลิป Partition Soy เลยนั่นแหละคือจริงผมอยากเล่นด่านนี้นะแต่ว่าคือเสียดายเพิ่งมาเห็นนะครับผมนั่นแหละ คือจริงๆไอ้ด่านเนี้ยผมเคยพยายามตามหาหลายรอบแล้วแล้วตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอสักทีนะฮะนั่นแหละ จริงๆแล้วมันต้องเลื่อนลงมาล่างๆหน่อยถึงจะเจอนะนั่นแหละผมเพิ่งจะมาเลื่อนวันนี้ไงผมก็เลยเพิ่งจะเจอนะฮะจริงๆมันก็ไม่ได้หายากหรอกผมไม่ได้เลื่อนเองนะฮะ ผมไม่ได้เลื่อนลงมาข้างล่างไงก็เลยหาด่านไม่เจอก็เลยหาด่านไม่เจอนะครับผมนั่นแหละก็ ช่างมันไม่เป็นไรนะฮะก็เขียนมาเล่นคิดว่าเล่นในโหมดแพทที่ให้ดูนิดหน่อยเฉยนะผมแล้วก็จะกลับไปเล่นด่านไอ้นี่แล้วนะฮะด่านที่เราจะเล่นในคลิปนี้ไม่ใช่ด่านนี้นะฮะ มันคือด่านทอยเดี๋ยวขอเรียกว่าทอยก็แล้วกันนะฮะเราจะเล่นด่านทอยนะไม่ใช่ด่านเคาน์เตอร์ฟังนะผมนั่นแหละแต่ว่าก็แค่ไปเล่นย้อนหลังเฉยเพราะว่าด่านเนี้ยจริงๆอ่ะผมอยากเล่นในคลิปที่แล้วในคลิปที่แล้วผมอยากเล่นด่านนี้แต่ว่าคือผมหามาด่านไม่เจอไงนั่นแหละเนี่ยเห็นไหมมันเหมือนที่พาชั่นซอยเล่นเป๊ะเลยนะฮะจริงๆในคลิปที่แล้วผมอยากเล่นด่านนี้ไงแต่ว่าในคลิปที่แล้วผมหาไม่เจอนะฮะ คือจริงผมแค่ไม่ได้ลองพยายามหาแหละนะเพราะคือผมจำได้ขึ้นใจเลยไอ้ด่านเนี้ยแล้วก็ด่านที่จะ ไอ้ด่านเขาจะฟังกับด่านทอยเนี่ยสอนเลยเนี่ยมันเป็นด่านที่ว่าผมหาแบบหานานมากหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอแบบที่พายชันซอยเขาเล่นสักทีนะฮะ แต่ว่าพอมารอบนี้หาแป๊บเดียวปุ๊บเจอทั้งสองด่านที่เขาเล่นเลยคือแบบไม่เข้าใจว่าหาเจอได้ยังไงนะฮะโอเคเอาช่างเถอะนะฮะลงไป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 แล้วก็เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมนั่นแหละ คิดว่าพาไปดูด่านเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะลอยขึ้นนะฮะผมจำได้เลยนะฮะเหมือนที่เขาเล่นไปเลยนี่แหละที่ผมต้องการนะครับผมเพิ่งมาเจอทีหลังตอนเล่นไปแล้วก็ ขึ้นมาเศร้านะผมนี่ลอยขึ้นแบบนี้นะครับผมแล้วก็มาโผล่ตรงนี้นะฮะ เหมือนเป๊ะเลยนะครับผมคือผมพยายามหาเรื่องพูดไปเรื่อยเพราะว่าคลิป เอาใหม่ดิผมพยายามจะหาเรื่องพูดไปเรื่อยเพราะว่าคือจะได้ไม่ต้องตัดนะครับผมเพราะว่าคือผมขี้เกียจตัดนะฮะแล้วก็ไม่ใช่หรอกคือผมจะให้คนดูเห็นด่านทั้งหมดได้ไงว่าด่านเป็นไงนั่นแหละ ก็มันก็แอบยากอยู่เหมือนกันโอเคนะฮะแล้วผมมองไม่เห็นด่านเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวมันจะลอยใช่ไหมมันจะลอยไม่ใช่ลอยมันจะ ไม่ต้องกดผมจำได้นี่แล้วมันจะลงฝ้าแบบนี้กดค้างไว้ปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหม นั่นแหละผมอยากเล่นด่านทำไมมันต้องเพิ่งมาเจอด้วยเนี่ย โอเคครับผม แหมแอบเซนิดนึงแต่ก็ช่างมันไม่เป็นไรนะมาเล่นในโหมด checkpoint ให้ดูก็แล้วกันนะผมก็ดูด่าไว้แล้วกันนะถ้าใครอยากเล่นนะครับผมก็นั่นแหละก็เดี๋ยวผมจะเอาเดี๋ยวผมจะให้ ID level นะจะได้เห็นกันนะครับผมตัวนี้ผมเงียบแล้วกันไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับผมโอเค เอ้าตายเฉย เออเอ้ยทำไมไปไกลจังวะโอเค นี่แหละคือแบบด่านผมว่ามันดูดีนะนั่นแหละอุ้ยตายไป7ครั้งเองนะฮะช่างมันเถอะไม่เป็นไรนะฮะโอเคก็มาเล่นให้ดูเฉยๆนะผมก็ผมไม่เล่นผ่านหรอกขี้เกียจนะฮะก็ให้ประมาณนี้ก็แล้วกันแอบยากเล็กน้อยนะฮะผม8ดาวไปเลยนะฮะโอเคมาเข้าสู่เดี๋ยวเราเล่นด่านไหนครั้ง คลิปนี้เราจะเล่นด่านไหนนะ ด่านทอยนะฮะนะฮะมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวผมไปเลื่อนดูก่อนนะ อยู่นี่โอเคทอยนะฮะเรานี่เราเลือกเลื่อนได้นะครับผมเราเลื่อนไปไว้ที่อันดับ12นะเพราะมันคือด่าน12ใช่ไหมมันจะอยู่ด่านนี่ไงคอร์ฟันแล้วก็ทอยนี่ไงโอเคครับผมเรียกต่อกันมาเลยนะเลือกจัด list ไว้นะครับผม ซึ่งมันจะแชร์ list ได้ยังไงวะ มันจะอ๋อ เราสามารถเลือกแชร์ list ได้อ๋อ เดี๋ยวผมถ้าเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวผมว่าจะมาแชร์ list ให้ท่านผู้ชมเล่นกันละกันนะฮะ เอาไหมเดี๋ยวผมเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวผมแชร์ list ให้เล่นด้วยเผื่อท่านผู้ชมอยากไปเล่นกันจะไม่ต้องตามหาก็เข้ามากดที่โปรไฟล์ผมแล้วก็เล่นได้ใช่ปะมันจะเป็นงั้นปะไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมแปลเริ่มเลยก็แล้วกันเฮ้ยคลิปนี้เผลอมันนานกว่า Time Machine อีกนะคลิปนี้ผมอัดไปแล้ว21นาทีนะฮะยังไม่ทันได้เริ่มเล่นด่านหลักเลยนะฮะผม Time Machine คือ27นาทีนะฮะมาดูกันว่าคลิปนี้จะนานแค่ไหนแต่มันนานเกินคลิป Time Machine อยู่แล้วนะผมไปลุยเลยฮะ เห็นไหมด่านมันเหลือเยอะมากนะผมเพิ่ง50กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะฮะ หลอกกูอีกแล้ว แม่งมีปุ่มมาทำไม เดี๋ยวเข้าไปทำไมก่อนขึ้นไปข้างบนสิเฮ้ยแหมมึงหลอกกูขนาดนี้เหรอเนี่ยเดี๋ยวขึ้นข้างบนโอเคโอ้โหพระเจ้าเหอะแล้วถ้าไม่ได้ checkpoint ก่อนจะรู้ไหมเนี่ยนะ โอเคไปกันต่อครับผม โอ้โหด่านยาวโคตรเลยนะครับผม พระเจ้านะฮะไปลุยฮะ what แค่นี้ก็เอาเลย เฮ้ยเอาว่ะเก็บได้ว่ะตึงว่ะเหรียญนั้นเก็บยากกันนะ อุ้ยกดดีกดไปติด โอ้นั่นไงโอ้โหเอ้ย โอ้ มันเป็นอะไรอีกเนี่ย มันหลายรอบแล้วนะ ไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยเริ่มมานะเริ่มมานะ เอาแล้วด่านนี้จะ40นาทีนะ โอเค กว่าจะถึงด่านหลัก ด่านเสริมอย่างยากบอกเลย ไป ลงมาข้างล่างซะ Yes โอ้โอเค ตรงท้ายๆนี่คืออย่างลุ้นนะครับผมผ่านแล้วนะฮะโอ้โหแอบยากเหมือนกันนะ คือด่านมันค่อนข้างที่จะยาวนะครับผม กูเหนื่อยเลยเนี่ยด่านเนี้ยโอเคครับผมอ่ะ ก็ตามนี้นะครับผมให้นี่เลย9ดาวเลยนะผมแอบยากพอสมควรนะฮะโอเคครับผมด่านทอยฟูนะฮะก็ เดี๋ยวโอเค55267137นะผมไปดีด่านนะก็ไปเล่นกันได้นะผมส่วนนะเขาจะฟังนะฮะก็ถ้าเป็นแบบที่ผมเล่นในคลิปที่แล้วก็จะเป็นอันนี้นะฮะ19575186นะครับผมถ้าแบบที่ผมเล่นในคลิปที่แล้วนะแต่ถ้าอันที่ผมเล่นในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นเดี๋ยวนะขอไปซื้อแป๊บหนึ่งนะฮะ เขา แม่งโอ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ FUNK NNK ทำไมพิมพ์ยากแต่ว่าโอเค Counter Funk Full นะฮะอ่ะถ้าเป็นแบบที่ผมเล่นในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นด่านอันไหนวะขอหาก่อนนะอันนี้ปะไม่ใช่อันนี้อันไหนวะ อันไหนอันนี้ใช่ไหมอันนี้นี่อ่ะถ้าแบบที่ผมเล่นในคลิปนี้เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ยนั่นแหละถ้าเอาแบบที่ผมเล่นในคลิปนี้ก็จะเป็น 1% อีกอ่ะถ้าแบบที่ผมเล่นในคลิปนี้ก็จะเป็น48588297นะครับผมOriginal by นี่ไงเนี่ยpartition เนี่ยเห็นไหมนั่นแหละ partition หรือ partition หรือโอ้ยอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะช่างเถอะนะ โอเคนะครับผมเคลียร์เสร็จแล้วนะฮะเอาจริงด่านนี้แอบลุ้นเว้ยไม่รู้ทำไมว่าแอบเหนื่อยกันและคลิปนี้เกือบ40นาทีเลยนะฮะนานกว่าไอคลิป Time Machine อีกนะครับผมอ่ะแต่ด่านต่อไปน่าจะเร็วหน่อยนะเพราะว่าด่านนี้นะฮะ Little Man Adventure ด่านนี้ค่อนข้างที่จะสั้นนะครับผมจำได้แล้วว่าเพลงมันไม่ได้ยาวกว่าเดิมมากน่าจะประมาณ2นาทีนิดๆไม่ได้ยาวกว่าเดิมเยอะมากนะครับผมก็ถือว่าดีเหมือนกันนะฮะ โอเคผมก็ยังก็ตามมาก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย